อันล้ำค่าที่คุณกำลังได้รับคืออะไรให้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ ช่วยบอกนะคะ ขออนุญาตทูตสวรรค์ ที่ดูแลคุณอยู่นะคะ บอกผ่านไพ่ ตอนนี้ว่าอย่างไรนะคะ <coughs> ตัวตนของคุณในตอนนี้นะคะ คุณ บางคนร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินเงินทอง มีอำนาจ มีบารมี มีบริวารมากมาย มีกิจการใหญ่โตเป็นของตนเองอยู่แล้วนะคะ ใช่คุณหรือไม่ คุณเป็นคนชอบสนุกสนาน มีความสุข เมื่อคุณได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ คุณเป็นคนอ่อนโยน ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จริงๆด้วย มีอำนาจ ร่ำรวย มีบุตรบริวารดี มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มีคนเคารพ การงานของคุณมั่นคงอยู่แล้ว คุณรวยอยู่แล้วนะคะ แล้วทำไม คุณกำลังได้รับ เนื้อหาวันนี้เนาะ ของขวัญอันล้ำค่าที่คุณกำลังได้รับ เมื่อคุณชอบช่วยเหลือคน คุณรู้ไหมว่า ยิ่งคุณช่วยเหลือ ให้อะไรออกไป ไม่ว่าจะเป็นบนโลกออฟไลน์ออนไลน์ จักรวาลจะมอบรางวัลอันล้ำค่าให้กับคุณแน่นอน ให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ ในอนาคตของคุณนะคะ ภายใน กี่เดือนดี แล้วแต่ไพ่บอกแล้วกัน The Strength ภายใน 3 เดือนเนาะ 90 วัน เร็วสุดก็ 1 เดือนนะคะ คุณเป็นคนที่สู้ชีวิตด้วยตัวเองมาตลอด จึงมีวันนี้ แล้วคุณก็ชนะอุปสรรคที่เข้ามาได้นะคะ ภายใน 3 เดือนจริงด้วย ภายใน 3 เดือนหรือ 90 วันนี้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ขยายธุรกิจการงานของคุณได้ออกไปอีกนะคะ แล้วประสบผลสำเร็จในด้านการงานในด้านธุรกิจของคุณด้วยนะคะ ส่งผลให้มีเงินไม่ขาดมือเงินเข้ารัวรัวรัวเลยนะคะ ติดต่องานอะไร ก็ผ่านฉลุยเลยนะคะ โอ้ยเงินไหลมาเทมา 10 เท่าแบบไม่คาดฝันเลยนะคะ หุ้นส่วนคุณก็ดีด้วย คนรอบข้างของคุณเนี่ยก็ดีด้วยนะคะ คนที่ละหองละแหงกับคู่รักและลูกนะคะ ก็คืนดีกันด้วยนะคะ ว้าว ไพ่ดีมากเลยนะคะ โอ้โห ของขวัญอันล้ำค่าของคุณเนาะ เนื้อหาของขวัญอันล้ำค่าที่คุณกำลังได้รับนะคะ ก็คือการขยายกิจการเติบโต ได้คืนดีกับคนรักและลูกของคุณนะคะ สุขสมหวังในชีวิตงานมั่นคง คุณได้เดินทางรอบโลกด้วยนะคะ มีกิจการต่างประเทศ มีหุ้นส่วนต่างประเทศ การเงินร่ำรวยเศรษฐีแล้วก็ยิ่งเศรษฐีขึ้นไปอีก ความรักคนโสดสุขสมหวัง คนที่มีคู่อยู่แล้วและไม่ลงตัวสุขสมหวังสุขภาพดี โอ้ไม่ต้องเปิดแล้วอ่ะ นี่คือของขวัญอันล้ำค่านะคะ ก็หากใครชอบคำทำนายแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้คุณพลาดในคลิปถัดไปนะคะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าลืมทักส่งข้อความเข้ามา หรือ LINE ID PASIVI นะคะ ขอบคุณค่ะ